สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ยายลำเข้าป่าอีกแล้วจ้า ไปหาเบิ่งกระเทียมอีกจ้าพ่อพี่น้องจ๋า นี่ป่าอยู่พี่น้องเอ้ย พุ้น มื้อนี้มากับน้องสาวจ้า พุ้นย่างไปแล้ว ไปเบิ่งป่ากระเทียมพ่อพี่น้อง
หนาวคัก
อากาศบ่ดีจ้ะมื้อนี้ อากาศหนาว อากาศหนาว พี่น้องชมป่าเบิ่งจ้ะ เห็นบ่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ทางกลับไปบ้าน อันนี้คือทางสิไปหากระเทียมพี่น้องจ๋า จ้า มาไปเบิ่งป่ากระเทียมกันเลยจ้าพี่น้อง ถึงป่ากระเทียมแล้วจ้าพ่อพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเอ้ย มื้อนั้นยายลำมาบ่ทันได้ยีป่านนี้ มื้อนี้งามแล้วจ้า พุ้นมีแต่กระเทียมเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ป๊าด ยายลำขึ้นบ่ได้ พี่น้องเอ้ย เบิ่งดิ งามงาม ป๊าด เบิ่งดิล่ะ เดี๋ยวก็ป่ากระเทียมด้วยจ้านี่ ป่ากระเทียมทั้งนั้นจ้ะพี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ ลำจะพามาเบิ่ง ป๊าด ป๊าด กำลังงามพี่น้องเอ้ย เบิ่งดิ ป๊าด เบิ่งพี่น้องจ๋า กอนี่กำลังงามเลย ป๊าด น้องแบมทั้งพี่งามพู้นดู น้องแบมมาขึ้นนะพี่ อ่อน พี่น้องมึงดิ งามหลายจ้ะ กำลังงามแล้วจ้ะ มื้อนั้นยายลำมาบ่งามป่านนี้ เอาขากล้องไปนำแน่ อุ้ย ป๊าด งามคักพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เป็นคล้ายๆเทิงภูด้วยเนี่ย เป็นเขาด้วยจ้ะ พุ้นน่ะน้อง นั่งอยู่พุ้น นี่ลำอยู่เทิงเขาด้วยจ้ะ พี่น้องเอ้ย เบิ่งดิ กำลังงามพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ป๊าด พี่น้องเอ้ย สะออนพี่น้อง เบิ่ง สะออนนำยายลำบ่จ้ะ ป๊าด ได้แต่ห้อง มื้อนี้ลูกชายยายลำบ่มานำจ้า พี่น้องเอ้ย เบิ่งดิ สะออนหลายจ้า เบิ่ง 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 กำลังงามจ้ะพี่น้องจ๋า สะออน นี่แม่นเบิดเลยเด้จ้านี่ นี่กำลังงาม กำลังอ่อนอัวรั่วอยู่ ป๊าด สะออนคักหลาย พี่น้องเอ้ย แม่นเบิดเลยจ้ะ ผมแม่นเบิด เขียวอุ้มทุ่มแม่นเบิดเลยจ้ะ แม่นเบิดเลยเด้อจ้ะนี่ เขียวอุ้มทุ่มอยู่ ป๊าด สะออนหลายจ้า แม่นเบิดเลยเด้อจ้า นี่จ้า โอ้ย สะออนบ่ พุ้นเด้อ พุ้นเด้อ สะออนบ่จ้า แม่นเบิดเลยเด้อพี่น้อง แม่นเบิดเลยจ้า แม่นเบิดเลยพุ้นพี่น้องเอ้ย สะออนนำยายลำบ่จ้า แม่นเบิดเลย ยืนงนในดงกระเทียมเด้อพี่น้องเอ้ย นะ กำลังสิเป็นตุ๊ปุติ๊ปิอยู่ตรงนี้จ้ะ พุ้นพี่น้องเอ้ย มันจะเป็นแบบภูเขาเด้จ้ะ มันจะเป็นแบบเนินเขาพี่น้อง ป๊าด ยิ่งขึ้นมาเทิงๆ นี่ยิ่งงามพี่น้องเอ้ย เบิ่งดิ น้องแบม ป๊าด พี่น้องเบิ่งดิ ยิ่งขึ้นเทิงๆ ยิ่งงามพี่น้องเอ้ย นี่อยู่ข้างบนเด้จ้ะ นี่ ข้างบนเขาเด้นี่ เทิงเขา ยายลำสิถ่ายเบิ่งน้องเด้อ พุ้นล่ะ พุ้นน้องสาวอยู่พุ้น ยายลำอยู่เทิงเขา หอบแล้วจ้ะ ป๊าด เบิ่งดิ พี่น้องเอ้ย เบิ่ง กำลังงาม สะออนพี่น้องเอ้ย สะออนหลาย ว้า ยิ่งขึ้นมาเทิงๆ ยิ่งงามหลาย ป๊าด เบิ่งดิ ป๊าด นี่ลำอยู่เทิงดิเนี่ยจ้ะ เทิงเขา พุ้นน้องสาวอยู่พุ้น เก็บอยู่ข้างล่างพุ้นจ้ะ นี่งามหลาย ยายลำปีนมาเทิงๆ จ้ะ มาบนเขา พี่น้อง ป๊าด สะออนหลาย งามหลายจ้ะ นี่จ้ะบรรยากาศป่ากระเทียมจ้า พี่น้องเอ้ย งามหลายจ้ะ นี่ มันติดอยู่บนเขานะจ๊ะเนาะ พากันย่างมาตั้งไกลจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ น้องยายลำพุ้นนั่งอยู่ ตอดปอดอยู่พุ้น ยายลำปีนขึ้นมาเทิงๆ จ้ะ แม่นเบิดพี่น้องเอ้ย ป๊าด พุ้นล่ะ นี่ป่ากระเทียมเบิดเลยจ้ะพี่น้อง พุ้นน่ะ มาเด้อจ้า มาเด้อ ผู้ใดอยากมาเก็บนำยายลำก็มาเด้อจ้าพุ้น แต่ต้องปีนเขาเด้อจ้ะ ย่างลงไปนี่แม่นหอบพี่น้องเอ้ย พุ้นล่ะ สะออนพี่น้องเอ้ย เอาวิวสวยๆ มาฝากจ้า วิวป่ากระเทียมพี่น้อง แม่นเบิดเลยจ้ะพุ้น งามหลาย คลิปนี้ยายลำก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะจ้าเนาะ คลิปหน้าก็เป็นคลิปเก็บกระเทียมนะจ้าพ่อแม่พี่น้อง ยายลำก็กราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปยายลำจนจบคลิปเนาะจ้า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามเนาะจ้าเนาะ ยายลำก็กราบขอบคุณหลายๆ เจอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็ชมวิวดอกไม้สวยๆ แล้วก็ป่ากระเทียมสวยๆเนาะจ้าเนาะ แล้วก็วิวธรรมชาติสวยๆเนาะจ้า ของเมืองอังกฤษเนาะจ้าเนาะ ของประเทศอังกฤษเนาะจ้า ยายลำก็กราบขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้อง ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ เป็นคลิปเก็บกระเทียมเนาะจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆจ้า บ๊ายบายจ้า